นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวอย่าลืมกันทิ้งกันให้เขากันตาย ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออส่วนคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนมีหรือใจคนพอดำก็ลืมหลังควาย ได้เจอคนรักแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนมีหรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย ขอบคุณครับ
พี่ว่านะ ไม่ใช้ไหมก็ได้ นะ ดับนี่มันดับติดดับดับมันดับ อ่ะ คงทีมนี้นะคะทีมพี่รัฐใช่ไหมคะคงก็ไม่ต้องการถ้วยรางวัลแล้วก็ได้ที่พอแล้วก็คงจะทิมหน้ากากตั้งขนาดนี้แล้วตาต้าว่าไปนะ
ครับ
ก็ตาต้าก็เป็นนักร้องชนะเลิศของ AF มาแล้ว แล้วมาแข่งกับเวทีลูกทุ่งมีความถนัดหรือความยากง่ายยังไงบ้าง
ส่วนเรื่องความถนัดความยากง่ายนี่มันปกติอยู่แล้วผมถนัดลูกทุ่งอยู่แล้วแต่ว่า ดีใจที่ได้มาเห็นบรรยากาศเพื่อนๆในวันนี้มากกว่า ลายเสือกันทั้งนั้นเลย
ลายเสือมาด้วย นะคะแล้วเราเมื่อวานนี้เห็นซ้อมกันอยู่นะเต้นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ให้แดนเซอร์
ซ้อม แดนเซอร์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 เจ็บคอ
เหนื่อยแดนเซอร์เหนื่อยฮะ
ให้โฟร์ทได้โฟร์ทซ้อมเป็นยังไงบ้างกี่วันเพชรยี่ห้า
ก็ใช้เวลาประมาณ3 เดือน3 วัน
นี่เธอไปทำอะไร3 เดือน3 วันงานเขาเพิ่งจะเริ่มต้นโครงการตั้งแต่เดือนที่แล้วเองนะ
ก็ซุ่มซ้อมมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณเดือนค่ะ
ซ้อมก่อน เขินๆกับตากล้องบ้างไหมคะ
ไม่เขินค่ะ ชอบเล่นกล้อง
ตายก็แรงเนาะ อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เชียร์ที่บอกแล้วใช่ไหมว่าเรายังมีการแจก lucky draw อยู่นะคะถ้าใครคืนเพลงหรือสร้าง character ที่โดดเด่นขึ้นมาจับแจกแหลกให้เลยนะคะ